กิจกรรมสำรวจท้องฟ้า สวัสดีครับน้องๆ คาบที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวไป สนุกไหมครับ ดวงดาวคือจุดเล็กๆบนท้องฟ้าที่ส่องสว่างไสวกระพริบไปมา ดวงดาวมีสองประเภท นั่นก็คือดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ ดาวฤกษ์คือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง แสงของดาวฤกษ์จะกระพริบเมื่อเรามองไปบนท้องฟ้า ส่วนดาวเคราะห์คือดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง และแสงของดาวเคราะห์จะขาวนวลไม่กระพริบเมื่อเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้า เราเรียนรู้เรื่องดวงดาวไปแล้ว วันนี้พี่มีกิจกรรมสำรวจท้องฟ้ามาให้น้องๆได้เรียนรู้กันครับ น้องๆพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปสำรวจท้องฟ้ากันเลยครับ ท้องฟ้าแบ่งออกเป็นสองแบบใหญ่ๆ คือท้องฟ้าตอนกลางวันและท้องฟ้าตอนกลางคืน บนท้องฟ้าตอนกลางวันและกลางคืนเราสามารถมองเห็นอะไรได้บ้างนะ น้องๆลองสังเกตดูภาพท้องฟ้าทั้งสองภาพนี้นะครับ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร ท้องฟ้าเวลากลางวันเราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์ ก้อนเมฆ เครื่องบิน นก ว่าว รุ้งกินน้ำ และอะไรอีกมากมายรอบๆตัวเรา ส่วนท้องฟ้าในเวลากลางคืนเราก็สามารถมองเห็นวัตถุต่างๆได้นะครับ
นักเรียนคะ แสงมีความสำคัญกับชีวิตเราไหมคะ
เช่น ดวงจันทร์ แล้วก็ดวงดาว
ถ้าหากโลกของเรา
บางคืนเราอาจจะมองเห็นแสงไฟเล็กๆของเครื่องบิน
ไม่มีแสงเลย นักเรียนคิดว่าจะเป็นยังไงบ้างล่ะคะ
หรือบางคืนอาจจะมองเห็นก้อนเมฆสีเหมือนควันหรือหมอกสีดำลอยผ่านดวงจันทร์ไป
ก็คงจะมองอะไรไม่เห็นเลยใช่ไหมล่ะคะ นั่นแหละค่ะ แสงจึงมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มากๆเลยค่ะ ซึ่งในการทำกิจกรรมต่างๆ
เรามาดูภาพที่เพื่อนๆทางบ้านถ่ายรูปท้องฟ้าในเวลาต่างๆส่งเข้ามาประกวดในหัวข้อ
เราต้องใช้ตามองและอาศัยแสงสว่าง จึงทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้
ท้องฟ้าของเรากันนะครับ
ดังนั้น
ท้องฟ้าแต่ละที่ที่เพื่อนๆถ่ายรูปแล้วส่งมานั้นสวยงามแค่ไหนกันนะ
แสงสว่างที่เราใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆ ควรมีความเหมาะสมมากๆเลยล่ะค่ะ
ภาพแรกเป็นภาพของน้องพลอยครับ
โดยแสงจะต้องไม่สว่างจ้าจนเกินไป
น้องพลอยเขียนมาบอกว่า
และไม่มืดสลัวจนเกินไปค่ะ
เนี่ยเป็นภาพดวงอาทิตย์ขึ้นที่บ้านของน้องพลอยนะครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับดวงตาของเรานั่นเอง
สวยมากๆเลย ภาพต่อไปเป็นภาพของพัดครับ ของพัดก็เป็นภาพดวงอาทิตย์ขึ้นเหมือนกัน
ต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้างล่างกันค่ะ
สวยไหมครับน้องๆมาดูภาพต่อไปกันเลยภาพนี้เป็นของเบิ้มครับ
ตัวอย่างการป้องกันอันตรายจากการมองวัตถุ ในบริเวณที่มีแสงไม่เหมาะสม หรือที่แสงจ้านั่นเองค่ะ
เบิ้มบอกว่าเป็นภาพท้องฟ้าเวลากลางวัน
เช่น เราควรสวมอุปกรณ์กันแสง
เบิ้มชอบมองก้อนเมฆมากและชอบจินตนาการเป็นรูปต่างๆภาพสุดท้ายเป็นภาพของจินดาครับ
ขณะที่เชื่อมโลหะอยู่ ไม่เช่นนั้น อาจจะเป็นอันตรายกับดวงตาของเราค่ะ
จินดาบอกว่าภาพนี้เป็นภาพดวงอาทิตย์ตกตอนไปเที่ยวทะเลกับครอบครัว
หรือ เมื่อนักเรียนไปเที่ยวที่แสงจ้ามากๆควรสวมแว่นตากันแดดด้วยนะคะ
มันสวยมากเลยถ่ายรูปแล้วส่งเข้ามาประกวด
ต่อไปนักเรียนมาดูแนวทางการป้องกันเมื่อมองวัตถุที่อยู่ในบริเวณที่มีแสงน้อยกันค่ะ
ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ที่เรามองเห็นกันอยู่นี้เป็นสีอะไรบ้างนะ ท้องฟ้าเปลี่ยนสีได้ไหมนะ
เช่น เมื่อเราดูทีวีในห้องที่มีแสงน้อย
น้องๆอยากรู้แล้วใช่ไหมครับ
ควรติดดวงไฟในห้องเพิ่ม
เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ
เพื่อให้มีแสงสว่างที่เหมาะสมในการดูโทรทัศน์ค่ะ
ว่าท้องฟ้านั้นเปลี่ยนสีได้ไหม น้องๆรู้ไหมครับว่าดวงอาทิตย์ที่อยู่บนท้องฟ้าในเวลากลางวันนั้น
และเมื่อนักเรียนอ่านหนังสือ นักเรียนใช้แสงจากธรรมชาติ
ทำให้ท้องฟ้าเปลี่ยนสีได้
หรือเปิดไฟในห้อง ให้มีแสงสว่างที่เหมาะสมในการอ่านหนังสือนะคะ
แต่ว่าท้องฟ้าจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรบ้างนะ และเวลาไหนบ้างนะที่ท้องฟ้าเปลี่ยนสี
ต่อไปคุณครูมีคลิปวิดีโอเรื่อง
เรามาดูกันดีกว่าครับ
การมองเห็นวัตถุมาให้นักเรียนดูกันค่ะ ไปดูกันเลย
ในตอนเช้าดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออก แสงของดวงอาทิตย์จะมีสีส้มนวล มีหมอก เวลานี้เราสามารถมองดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่า เพราะว่าแสงจะอ่อนไม่เป็นอันตรายต่อสายตา แสงของดวงอาทิตย์ในตอนเช้าจะทำให้ท้องฟ้าของเราเปลี่ยนเป็นสีส้ม ถ้าน้องๆอยากจะเห็นดวงอาทิตย์แบบนี้ ท้องฟ้าสีสวยแบบนี้ น้องๆก็ต้องตื่นเช้ามาดูนะครับ ต่อไปเป็นดวงอาทิตย์ในตอนกลางวันนะครับ ดวงอาทิตย์และท้องฟ้าในตอนกลางวันจะต่างจากตอนเช้าอย่างไร ในเวลากลางวัน แสงดวงอาทิตย์จะสว่างมากที่สุด ท้องฟ้าก็จะเป็นสีฟ้า แต่เราไม่ควรแหงนขึ้นไปมองดวงอาทิตย์ในเวลานี้นะครับน้องๆ เพราะว่าแสงจากดวงอาทิตย์จะเป็นอันตรายต่อดวงตาของเรา ต่อไปเรามาดูภาพดวงอาทิตย์ตกดินกันดีกว่านะครับ ดวงอาทิตย์ตกดินจะมีบรรยากาศคล้ายๆตอนดวงอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า แต่จะแตกต่างตรงที่ตอนเช้า แสงจากดวงอาทิตย์จะสว่างและร้อนขึ้นเรื่อยๆ แต่ตอนเย็นแสงของดวงอาทิตย์จะค่อยๆหายไป เรามองเห็นดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าแล้วมีอะไรอีกนะ มีสีขาวเหมือนสำลีลอยไปมาบนท้องฟ้า เวลาแดดร้อนก็ช่วยมาบังแดดให้เรา คำตอบคืออะไรครับน้องๆ ใช่แล้วครับ ก้อนเมฆนั่นเอง ก้อนเมฆคือละอองน้ำที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อน ลอยตัวอยู่ในชั้นบรรยากาศ เราจะสามารถมองเห็นได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน แต่เราจะมองเห็นก้อนเมฆชัดเจนในเวลากลางวัน ก้อนเมฆจะลอยเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆตามสายลมและเปลี่ยนแปลงรูปร่างอยู่เสมอ น้องๆเคยสังเกตก้อนเมฆบนท้องฟ้าไหมครับว่าก้อนเมฆในแต่ละวันนั้นมีลักษณะแบบไหนบ้าง เรามาลองจินตนาการรูปก้อนเมฆกันดีกว่านะครับน้องๆให้น้องๆดูรูปก้อนเมฆแล้วลองจินตนาการดูนะครับว่าเหมือนรูปอะไรกันบ้าง รูปแรกนี้เหมือนอะไรนะ น้องๆว่าเหมือนอะไรครับ พี่มีตัวเลือกมาให้น้องๆได้เลือกนะครับมาดูกันว่าตัวเลือกของพี่นั้นจะตรงกับจินตนาการที่น้องๆคิดไว้หรือเปล่า น้องๆคลิกตัวเลือกที่คิดว่าเหมือนกับจินตนาการของน้องๆเพื่อตอบคำถามได้เลยครับ ตัวเลือกแรก ม้าครับ ตัวเลือกที่สองยีราฟ ตัวเลือกที่สามไม่ใช่ทั้งม้าและยีราฟ เป็นไงครับตรงกับจินตนาการของน้องๆไหม ถ้าไม่เหมือนก็ไม่ผิดหรอกนะครับเพราะว่าคนเรามีจินตนาการที่ไม่เหมือนเพราะฉะนั้นน้องๆจินตนาการเป็นรูปอะไรก็ได้ครับ ดวงอาทิตย์นอกจากจะทำให้สีของท้องฟ้าเปลี่ยนไปแล้วยังทำให้สีของก้อนเมฆเปลี่ยนไปด้วยนะครับ เรามาดูสีของก้อนเมฆกันครับว่าในตอนเช้าตอนบ่ายตอนเย็นก้อนเมฆจะมีสีอย่างไรบ้าง ก้อนเมฆในตอนเช้าที่ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นจะเป็นทั้งสีแดงสีส้มและสีม่วง ก้อนเมฆในเวลากลางวันจะมีสีปกติครับ ก้อนเมฆในเวลาใกล้ค่ำจะเป็นสีส้มแดงม่วงและสีดำแต่ละที่ก็จะมีสีของก้อนเมฆที่แตกต่างกันนะครับน้องๆ นอกจากดวงอาทิตย์ก้อนเมฆแล้วมีอะไรอีกนะที่เรามองเห็นได้รูปร่างเหมือนนกมีขนาดใหญ่มีปีกบินได้มีแสงไฟส่องบนฟ้าในเวลากลางคืน น้องๆรู้หรือยังครับว่าคืออะไร ใช่แล้วแหละครับเครื่องบินนั่นเอง เราสามารถมองเห็นเครื่องบินได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนนะครับน้องๆแต่จะเห็นแตกต่างกันในเวลากลางวันเราจะสามารถมองเห็นรูปร่างลักษณะของเครื่องบินได้ชัดเจนแต่ในเวลากลางคืนเราจะมองเห็นแค่แสงไฟของเครื่องบินที่เคลื่อนที่ไปในท้องฟ้าเท่านั้น เริ่มสนุกแล้วใช่ไหมครับน้องๆเห็นดวงอาทิตย์ก้อนเมฆเครื่องบินแล้วจะมีอะไรอีกไหมนะที่อยู่บนท้องฟ้ามีปีกมีขนหนานุ่มบินไปมาบนท้องฟ้าบ้างไปจับที่ต้นไม้บ้างบินหาอาหารบ้างส่งเสียงร้องที่ไพเราะ น้องๆรู้หรือยังครับว่าคืออะไร มันคือนกนั่นเองครับ เราจะมองเห็นนกได้เฉพาะเวลากลางวันและตอนเย็นๆใกล้ค่ำเท่านั้นนะครับส่วนในเวลากลางคืนนกส่วนใหญ่จะกลับรังและนอนหลับพักผ่อนแต่จะมีบางชนิดที่ออกหากินในตอนกลางคืนแต่เราก็ไม่สามารถมองเห็นได้เพราะว่าไม่มีแสงสว่างเพียงพอ ท้องฟ้าในตอนกลางวันเนี่ยมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่แค่ดวงอาทิตย์ก้อนเมฆเครื่องบินนกยังไม่พอแน่ๆต้องมีอะไรอีกนะลอยอยู่บนท้องฟ้ามีรูปร่างแปลกๆตา นกก็ไม่ใช่เครื่องบินก็ไม่ใช่ มีเชือกผูกติดไว้คนชอบนำมาเล่นที่ลานกว้างๆรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าที่พี่พูดนั้นหมายถึงอะไร ใช่แล้วเก่งมากเลยครับมันคือว่าวนั่นเอง ว่าวมีสองชนิดนะครับน้องๆชนิดแรกคือว่าวแผง ว่าวที่ไม่มีความหนามีแต่ส่วนกว้างและส่วนยาวเช่นว่าวจุฬาปักเป้าอีลุมหรือว่าวรูปสัตว์ต่างๆชนิดที่สองคือว่าวที่ประดิษฐ์ให้มีลักษณะพิเศษเพื่อแสดงแนวความคิดฝีมือในการประดิษฐ์ เราจะมองเห็นว่าวได้เฉพาะตอนกลางวันเท่านั้นครับเพราะว่าว่าวเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นและเล่นกันในตอนกลางวันส่วนตอนกลางคืนเราก็จะนอนหลับพักผ่อนทำให้ไม่มีคนมาเล่นว่าวในตอนกลางคืนยังไงล่ะครับ ท้องฟ้าตอนกลางวันเนี่ยมีอะไรที่น่าสนุกเยอะเลยนะครับมองเห็นทั้งดวงอาทิตย์ก้อนเมฆเครื่องบินนกว่าวหมดหรือยังนะ อ๋อยังไม่หมดง่ายๆหรอกครับมีอีกเยอะเลยแต่เราจะมายกตัวอย่างอันสุดท้ายกันนะครับอะไรนะโค้งๆยาวๆมีเจ็ดสีสวยงาม นึกกันออกแล้วใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับรุ้งกินน้ำนั่นเอง เราจะเห็นรุ้งกินน้ำได้เฉพาะเวลากลางวันที่มีดวงอาทิตย์เท่านั้นครับเพราะว่ารุ้งกินน้ำจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อมีละอองของน้ำไปกระทบกับแสงแดดเหมือนเวลาที่หลังจากฝนตกแล้วแดดออกจะทำให้เกิดรุ้งกินน้ำ และเราจะเห็นรุ้งกินน้ำในทิศตรงข้ามกับดวงอาทิตย์เสมอนะครับ เราสามารถมองเห็นอะไรได้หลายอย่างมากในเวลากลางวันเพราะว่ามีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์แล้วท้องฟ้ากลางคืนที่มืดสนิทไม่มีแสงสว่างของดวงอาทิตย์ล่ะ เราจะมองเห็นอะไรบ้าง น้องๆไม่ต้องจินตนาการถึงความน่ากลัวนะครับเพราะวันนี้พี่จะพาน้องๆไปดูสิ่งที่สวยงามมากๆนั่นก็คือดวงจันทร์ที่ส่องสว่างกลมโตบนท้องฟ้านั่นเองครับ ดวงจันทร์เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุดทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์มีขนาดใหญ่กว่าดวงดาวอื่นๆบนท้องฟ้า ในแต่ละคืนนั้นเราจะมองเห็นดวงจันทร์มีลักษณะที่แตกต่างกันไป วันนี้พี่ก็เลยเอาดวงจันทร์แต่ละแบบที่เรามองเห็นมาให้ดูนะครับแบบแรกจะเป็นดวงจันทร์เสี้ยวน้องๆเคยเห็นไหมครับ แบบที่สองดวงจันทร์ครึ่งดวง และแบบสุดท้ายนะครับเป็นดวงจันทร์เต็มดวง เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ เคยเห็นแบบไหนกันบ้าง คืนนี้กลับไปอย่าลืมไปดูดวงจันทร์นะครับ ว่าคืนนี้ดวงจันทร์เป็นรูปร่างแบบไหน ท้องฟ้ายามมืดมิดในเวลากลางคืน นอกจากจะมีดวงจันทร์ที่ส่องสว่างแล้วนั้น ยังมีดวงดาวอีกนับล้านล้านดวง ที่ช่วยกันส่องแสงกระพริบระยิบระยับเต็มท้องฟ้า เวลาเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้า เราจะไม่เห็นรูปร่างของดาวที่ชัดเจนเหมือนดวงจันทร์นะครับ เพราะว่าดวงดาวเหล่านั้นอยู่ไกลมาก ทำให้เรามองเห็นแค่แสงเท่านั้น ดวงดาวบนท้องฟ้ามีมากมายหลายล้านดวงนะครับ ทำให้คนในสมัยโบราณจินตนาการเป็นรูปสัตว์และรูปร่างต่างๆ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
เรามาทำกิจกรรมกันนะครับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่าท้องฟ้ากลางวันหรือกลางคืน พี่จะให้น้องๆดูภาพต่อไปนี้ แล้วตอบคำถามนะครับ ว่าภาพใดเป็นท้องฟ้าเวลากลางวัน และภาพใดเป็นท้องฟ้าเวลากลางคืน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ได้เรียนรู้เรื่องสิ่งต่างๆบนท้องฟ้าแล้ว ทั้งในตอนกลางวันและกลางคืน สนุกไหมครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวไปนั่งมองพระอาทิตย์ตกก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย